สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพนะคะ วันนี้ยายเทพจะมารีวิว <laughs> หรือว่ามาชมพาชมกางเกงเนาะค่ะ กางเกงน้องเน่เนาะค่ะ เพิ่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่น้องเขา เอ่อ ซื้อเองเนาะค่ะ ไปเจอกับเพื่อนๆวันนั้นที่ไป เอ่อ เพื่อนชวนไปกิน ไปกินวันเกิดเพื่อนเนาะค่ะ ก็ขอไปย่างอาบแอนำเนาะค่ะ อยู่ซีคอนบางแคเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยไลน์มาบอก โทรมาบอกว่า เอ่อ หนูขอซื้อกางเกงนะ พอดีหนูไปเจอแล้วมันสวยว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ <laughs> ที่ ที่ไปสัมผัสเองเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ก็เลยสิมาแก้ไขให้ เพราะว่าเพิ่นสิใส่ไปเรียนอันวันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์เขาให้ใส่ชุดธรรมดาเนาะค่ะ ชุดใส่หยังไปก็ได้ นางก็มั่นหลายเนาะค่ะ ลองให้เบิ่งแล้ว ก็ ก็สิติก็ติบ่ได้เนาะค่ะ อัน อัน ก็ ก็ได้แต่ยิ้มเนาะค่ะ บอกว่า <laughs> เออ หนูเลือกเองเหรอนี่ ว่าซั่นก็ถามไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็บอกเพื่อนช่วยเลือกว่าซั่น แต่หนู แต่หนูก็ชอบว่าซั่นนะ อยากได้มาตั้งนานว่าซั่นว่า บอกให้ตัดให้ไม่ตัดสักทีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เลยสิมาแก้ไขให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้แก้หยังหลายเนาะ ถ้าถามว่าสิแก้หลายบ่ก็เป็นตาแก้อยู่ แต่ว่าก็เอาแค่ความยาวขึ้นลองเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาขึ้นหลายอยู่เนาะ ก็จะเผื่อไว้ เผื่อไว้เผื่อเขาสูงเนาะค่ะ เพราะว่าเด็ก เด็กตอนนี้กำลังโต แม่ตัดให้ก็ อ่า เอา เอาเผื่อ เผื่ออยู่ แต่ตอนนี้ลอยหมดแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ยายเทพก็เลยสิเผื่อไว้แบบ แบบหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ตื่นเต้นนำว่า อันไปซื้อเองเป็นเนาะค่ะ <laughs> ดีใจหลายเนาะค่ะ เจ้าโตก็ อ่า ถูกเพื่อนเชียร์แหน่อิหยังแหน่เนาะค่ะ ก็เลยคอยตามเนาะค่ะ ก็ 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 ก็น่าเอ็นดู <laughs> เอ็น น่าเอ็นดูประมาณหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิตัดออก ก็แต่ว่ายายเทพก็สิเผื่อไว้ เผื่อไว้สิหลายแหน่เนาะ หลายก็เอาพอประมาณเนาะค่ะ เอาหลายเกินไปมันก็สิบ่งาม ค่ะ ก็ตัดออกแล้วก็ อ่า เอามาเช็กกันทั้งสองข้างเนาะค่ะ เสียงน้องนกก็มาเนาะค่ะพี่น้อง เวลายายเทพพูดเว้านี่เพิ่นก็สิมา มาสอดแทรกนำเนาะค่ะ <laughs> บัดนี้ก็ เราก็เอาข้างหนึ่งมาทาบกันเนาะค่ะ ยายเทพก็เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปอยู่เนาะค่ะ ที่เฮ็ดแก้ไขวิธีเช็ก บางทีลูกค้าไปเฮ็ดทางอื่นมาเขาก็ อ่า เอามาให้เฮ็ดใหม่ เพราะว่าขาสองข้างบ่เท่ากันค่ะ เบิ่งวิธีเย็บเขาเจ้าเนาะค่ะ ก็งามบ่ก็บ่ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะเนาะค่ะ ก็บ่ได้ว่าดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายเนาะค่ะ ถ้าเราเฮ็ดแนวนี้ลูกค้านี่ อ่า ติเป็นตาหน่ายล่ะเนาะค่ะ ถ้า ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขา เขาเฮ็ดขายเขาก็สิบ่ได้พิถีพิถันปานใดเนาะค่ะ เขาก็ ก็เฮ็ดไปตาม อ่า เขาเอาความเร็วไว้ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ <coughs> ลูกค้าเราก็สิต่อว่าเราได้เนาะ เราก็ต้องเฮ็ดให้ดีให้สวยไปเลย เพราะว่าเฮ็ดขายมันบ่ได้ไปนำว่าผู้ค้า ผู้เฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเขาหาบ่เห็น <laughs> คือเราไปซื้อนี่ล่ะเนาะค่ะ ไปซื้อแล้วเราก็บ่เห็นเขาได้ เราซื้อมาแล้วก็คือขาดโตเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราตัดเราเจียนให้เท่ากันสองขาแล้ว เราก็เอามา เอามาโพงริมเอาเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า อ่า ถ้าพับเย็บมันสิหนาเกินไป เพราะว่าเพิ่นเป็นผ้าค่อนข้าง ข้างมีน้ำหนักแล้วก็หนาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ก่อน ก่อนสิโพงเราก็แต่ง อ่า ฝีจักรให้งามงามเนาะค่ะ เราก็โชว์ตะเข็บโพงไปนำเนาะค่ะ การตัดด้ายเราก็บ่ต้องตัดจ้ำเนาะค่ะ เราตัดเว้นไว้เผื่อไว้จักหน่อยเนาะค่ะ เผื่อไว้เฮ็ดหยัง เผื่อไว้ อ่า มันสิได้เอาสอดเข้าในใต้ ใต้ตะเข็บเวลาเรา เราพับขาเนาะค่ะพี่น้อง ตัดอย่าตัดสุดเนาะค่ะ ถ้าตัดสุดน่ะมันสิเป็นตอ สังเกตบ่คะ เวลา เวลาเรา เราได้กางเกงมาเนี่ย หรือว่าได้เสื้อได้หยังก็ช่างที่มีรอย รอยโพงเนาะค่ะ เรา เราสิเห็นว่ามันเป็นตอตอเนาะค่ะ มันบ่งามตา เทคนิคเคล็ดลับ <coughs> ของยายเทพก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิเนาไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เนาไว้ก่อนคร่าวๆเนาะค่ะ เวลาเราสอยเราก็ดัน ดันด้ายโพงเนาะค่ะ ดันด้ายโพงเข้าไปที่เรา เราปล่อยไว้น่ะค่ะ มันสิได้บ่เป็นตอ บัดนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้ อ่า ลูกค้าติดใจเนาะค่ะ เพิ่นว่าเราเฮ็ดแบบบ่มีปมให้เห็นเลยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ เอามาฝาก <coughs> เสียงก็สิบ่ค่อยดีปานใดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะค่ะ ฝนก็ตกมั่งแดดออกมั่งเนาะค่ะ ค่ะ เราก็เนาไว้ซะก่อนเนาะค่ะ ทั้งสองขา ค่ะ พอมาถึงจุดนี้เราก็สิดันโต อ่า ตัวนี้เข้าไปทางในเนาะค่ะพี่น้อง จ่องง่อยเขาเนี่ย เรา ถ้าเราตัดเป็น ตัดจ้ำตัดสุดมันก็สิเป็นตอ บ่ บ่งามตาเนาะค่ะ อ่า เสียงน้องนกก็แจวๆเนาะ ค่ะ เราก็สิดันเข้าทางในเนาะค่ะพี่น้อง ยายเทพก็อาจสิ อ่า ช่วงนี้อาจสิถ่ายเองเนาะค่ะ <laughs> ถ่ายเองก็สิ ทุลักทุเลนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องขออภัยเด้อค่ะ ค่ะยายเทพกลับด้าน อ่า ด้านในออกมาเนาะค่ะ เราก็สอยได้เลยเนาะค่ะ เราเนาไว้แบบนี้เราก็สอยได้เลย สอยจั่งใดก็ได้เนาะค่ะ สอย สอยให้มันติดกัน แต่ว่า เอ่อ บางคนเพิ่นให้สอยทะลุเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเราก็บ่เอาทะลุถ้าเขาบ่ได้บอกนะคะ ถ้าลูกค้าบ่ได้บอก อันนี้ก็เป็นกางเกงน้องเนแต่ว่ายายเทพสิบ่เย็บ เพราะว่า ผ้ามันค่อนข้างที่เหนียวเนาะค่ะ บางทีเย็บแล้วด้ายก็สิกระโดด เรา เราสิเบิ่งเนื้อผ้าซะก่อน ถ้าผ้าเย็บได้นี่สิเย็บปืดๆไปโลดเนาะค่ะ ถ้าผ้าเย็บบ่น่าเย็บเราก็สิบ่เย็บ เราสิสอยเอา เพราะว่า ยายเทพคร้านปรับจักรเนาะค่ะ เพราะว่าปรับ ปรับแล้วมันสิ ไปกันใหญ่ ปรับได้ก็ได้ ปรับบ่ได้ก็แฮ่งเสียเวลาไปอีกเนาะค่ะ ก็เลยสิใช้วิธีสอยเอา แต่ว่าเราก็สิสอยแบบจิก จิกใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ บ่ บ่เอาแบบว่า อ่า บ่ให้เห็นเนาะค่ะ ก็สิเห็น เห็นทะลุออกข้างนอก ให้ ให้เป็นสไตล์เนาะค่ะ เป็นสไตล์สวยงาม ก็สิให้เห็นหน้ายายเทพแหน่เนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิว่ายายเทพบ่มีตัวตนเนาะ บางคนก็ถามมาอยู่ได้ค่ะว่า อ่า มีตัวตนจริงบ่เนาะค่ะ <laughs> ก็มีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอาจสิให้เห็นบ้างบ่ให้เห็นบ้างเนาะค่ะ ให้เห็นดูหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะค่ะ <laughs> ให้เห็นแหน่เป็นบางเวลาเนาะค่ะ <coughs> หลังจากที่เราเนาสองข้างแล้วเนาะค่ะ เราก็สิมาซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บัดนี้เราก็มาเตรียมด้ายสอยเด้อเด้อค่ะพี่น้อง ด้ายก็สิ อีกกรณีหนึ่งที่เราบ่เย็บหนึ่ง เรา เราปรับด้ายบางทีอาจสิ อ่า ปรับจักรเนาะค่ะ มันก็สิวุ่นวาย คือจั่งบอกนั่นล่ะค่ะ ปัก ปักได้ ปรับได้ก็ดี ปรับบ่ได้บางทีมัน มันรวนไปกันใหญ่ เราก็ อ่า เสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ สอยเอาดีกว่าเนาะค่ะ บางที แต่เราสอยให้ ให้แน่นหนาแหน่จักหน่อย ค่ะ สีด้ายก็บ่คือนำเนาะค่ะ แค่เพี้ยนเพี้ยนเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็มัก บ่คือก็บ่เป็นหยัง ก็สิได้โชว์ตะเข็บไปนำจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ ก็มีเนาะค่ะ แล้วแต่กรณี แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มัก บางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็น อ่า ของหลานเองก็เลยสิ ฟ้าวๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วเด้อค่ะ ก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ มื้อ เอ่อ เพิ่นสิใส่มื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ เพิ่นสิไปโรงเรียน เพิ่นว่าหนูขอใส่ชุดใหม่นะที่หนูซื้อมาว่าซั้นเพิ่นว่า ก็มีเสื้อ นำเนาะค่ะ แต่ว่า เสื้อก็สิ แก้ไขให้อยู่ แต่ว่าก็สิแก้ได้บ่หลาย เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดเนาะค่ะพี่น้อง เอาแค่ให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เพิ่นได้ใส่ไปเนาะค่ะ <laughs> ก็แม่นคักตั่วค่ะ เราก็สอยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สอยจนแล้วเนาะค่ะ สอยไปทั้งสองข้าง วิธีสอยยายเทพก็ ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ แต่หลายคลิปแล้วก็ ก็บ่ยากเนาะค่ะ ทุกคนก็อาจสิพอเฮ็ดได้เนาะค่ะ เพราะว่างานสอยบางทีก็ส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดเอง พักหลังๆลูกค้าก็หลายคนก็เฮ็ดเอง เพราะว่า อ่า บางทีก็บ่มีเวลามาหาช่างว่าซั้นว่า แต่ว่าเบิ่งแล้วก็บ่งามตาเจ้าของก็เอามาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เห็นแล้วก็น่าเอ็นดู เพิ่นเฮ็ดเองก็งามบ่มันก็ ก็ ก็พอแก้ไขได้นี่ล่ะเนาะค่ะ ก็บ่ถึงกับว่างามเนาะค่ะพี่น้อง สอยไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะค่ะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพตลอดเลยเนาะค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็สิมีปัญหากันหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องก็สู้ๆกันไปเนาะค่ะ ปัญหาที่เจอก็บ่น้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็บ่รู้สาเหตุอันแท้จริงเนาะค่ะ ก็สิ อ่า ได้แต่บอกกันว่าสู้ๆกันไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคเนาะ มันก็สิบ่ได้สวยงามบ่ได้โรยมาคือดอกกุหลาบ คือเพิ่นว่ามันคือกลีบกุหลาบ <laughs> ก็สู้ สู้ไปด้วยกันเนาะค่ะ สู้ๆเข้าไว้ สอยไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้นางก็รอลองเนาะค่ะ นางก็รอลอง เสร็จยัง เสร็จยังพะนะ เร่งเราดีคือหยังนี่เนาะค่ะ ยายเทพก็ตั้งกล้อง อ่า สอยมือขวาเด้อค่ะ ยายเทพถนัดขวา แต่ว่าเบิ่งในนี้มันเป็นคือ คือซ้ายเนาะจ้ะพี่น้อง มัน มันเป็นจั่งใดบุ <laughs> ก็เป็นสิขินๆตาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง สอยก็สิห่างกันประมาณเซนหนึ่งนี่ล่ะเนาะค่ะ เซนหนึ่ง ถ้ามีเวลายายเทพก็สิเอาแบบถี่ แบบถี่เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นสิได้เบิ่งแล้วเป็น อ่า แน่นหนาคือกันกับเราเย็บเนาะค่ะ ฝีเข็ม แต่ว่านี่เราใช้วิธีสอยก็สิ สิจิก อ่า ให้มันทะลุด้านนอกนำเพื่อว่า ก็สิได้เป็นแบบว่าลวดลาย ลวดลายของการสอยเนาะค่ะ ยายเทพก็เป็นคนมักประดิษฐ์ประดอยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นงานด่วนๆนี่ก็สิ สิได้บ่ บ่หลายเนาะ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> ขออภัยเด้อค่ะ เสียงก็อาจสิแบบว่าบ่ปกติปานใดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายเทพเด้อค่ะ พี่น้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ